ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมใน c i r c u i t Channel นะครับโอ้ย โอเคนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนถูกอยากเปลี่ยนแป้นพิมพ์เนี่ยหมายความว่าแป้นพิมพ์อะไร ก็บางคนก็รู้ บางคนก็ไม่รู้ครับผม แต่ส่วนคนที่รู้ก็อยากให้ผมมาสอนนะฮะ ก็หลักการง่ายๆนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะแหลกโอเคครับผมก็กดอย่างนี้ไงครับผมดูเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมแหลกประมาณนี้ครับผมเนี่ยเป็นพิมพ์มาเนี่ยก็หลักการนี่ไงเป็นพิมพ์ดูนะครับผมหลักการแรกๆเปลี่ยนให้คุณไปดูคลิปคนอื่นครับผมเปลี่ยนสีแป้นพิมพ์ตามผมนะพิมพ์แป้นแบบเป็นพิมพ์บนมาเออมือเดี๋ยวผมเนี่ยเป็นสีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะเออประมาณนี้นี่ไงครับผมก็ให้เรากดเลยมันก็จะเด้งเข้า YouTube นะฮะก็อย่าไปสนใจนะครับผมประมาณนี้ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมครับโอเค
สวัสดีครับรายการเซเวอร์เกมเมอร์นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
นี่ นะฮะ
อ่า นี่นี่รูปคอมจะมาลองดูนะครับ
นะครับประมาณนี้นะครับดูฮะ
อืม
เครื่องเขาแหลกครับผม
กดติ๊กไปแล้ว มาลองดูกันนะครับ
แป๊บนึงครับผม
จะได้เปลี่ยนแล้วอ่ะ เดี๋ยว
นะครับก็ให้คุณ
จะได้ยินเสียงไหม
โอเคไปหาลิงก์ตัวตัวโปรแกรมนี่เองเลยนะฮะหรือให้คุณไปพิมพ์ใน Play Store นะฮะว่าเขาพิมพ์เนี่ยลิงก์มันเนี่ยนะฮะผมตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับผมไปหาโหลดกันเลยหรือคุณจะพิมพ์ไปอย่างนี้เลยครับผม G O Go ครับผม โอ๊ยผิดเว้ยตรงนี้ครับผม ผมใช้แป้นพิมพ์นี้บ่อยมากชอบใช้ เนี่ยครับผมก็ให้คุณ ดาวน์โหลด อันไหนก็ได้เลยครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าอันครับผมคุณโหลดอันไหนก็ได้เลย นะครับผม ก็มันก็เหมือนกันหมดทุกอันเลยครับผม นะฮะ ก็ ไปเลย อ่ะพิมพ์ให้ดูอีกรอบครับผมปั๊บปั๊บ ประมาณนี้ โอเคนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วพอคุณโหลดมาใช่ไหมอันแรกเลยก็ได้แล้วแต่คนนี้ผมโหลดแป้นพิมพ์มาแล้วยังไม่ใช้เลย ก็จะได้ ออกมาประมาณนี้ครับผมปลา เลยนะครับผมเนี่ย แล้วก็ให้คุณ แอบหมด แล้วคนว่าตอนที่ผมเอาคลิปผมเปิดอันนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรครับผมเออช่างมันก่อน กดเข้าไปเลยครับผม โอเค จะให้คุณกดไป ที่ทีมครับผม โอ้ยแหลกเลย อะไรอย่างเงี้ย นะครับบางทีมันก็จะมีแนะนำให้เราอย่างนี้นะ นะอย่างเช่นอันนี้อันนี้ผมก็เคยใช้นะ ไม่รู้ นะครับ ก็ให้คนไปโหลดแป้นพิมพ์เอานะฮะเนี่ยสีอย่างเงี้ย ไปโหลดมาเลยแล้วแต่คนตามใจชอบไม่ใช่ ชีวิตผมชีวิตคุณนะครับผม นะฮะสมมติ ก็พอสมมติโหลดเสร็จใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยโหลดเสร็จแล้ว นะฮะ โอ้ยแหลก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 เลยฮะ แหลกเลยครับ ประมาณนี้ครับผม นะครับ เนี่ย เนี่ยมันก็มีให้เราเลือกก็กดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดเหมือนผมเมื่อกี้เลย นะครับมันก็จะมีให้เรา ดาวน์โหลด นะฮะก็ไปโหลดมาใช้ได้เลยนะฮะแล้วแต่คน จะเลือกแล้วจะโหลดมานะฮะ อ่ะเช่นอันเนี้ย กดเข้าไปเลยนะครับ มันจะเข้าไปสตอร์ให้คุณนะครับ เนี่ย เลือกเลยสีอะไรง่ายๆมันก็โปรแกรมที่ผมบอกจากนั้นก็มากดปิดซ้ำไปเลย เนี่ยมันก็จะขึ้น นะฮะ คุณอยากได้อันไหนคุณก็เลือกเลยเลือกราวนี้นะครับผมพอเสร็จแล้วเวลาคุณจะใช้คุณทำอย่างนี้คุณที่ กลับมาเป็นอันเดิมอย่างนี้เห็นไหม เห็นไหม พอจะเปลี่ยนก็เรียบร้อยเปลี่ยนแล้วก็ขึ้นให้เปลี่ยน ให้ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See.